ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาของ OM System เนี่ยนะครับ มันเป็นเหมือนปีที่นิ่ง ๆ อีกปีหนึ่ง ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงทิศทางอะไรที่หวือหวานะ ก็มีกล้อง OM สาม ออกมาเนาะตัวนี้ ซึ่งตรงนี้พี่อยากมองว่ามันเป็นเหมือนกับ service แฟนๆให้หายคิดถึงอ่ะอ่าแล้วก็พยายามดึงคนเก่าๆให้ยังอยู่ในระบบอยู่นะ ไม่ได้แบบว่าทำตลาดหวือหวาอะไรมากมาย แล้วก็มีเลนส์ tele อ่าที่เด่นก็มีเลนส์ tele แต่นะมันก็เป็นกลุ่ม wildlife ก็เป็นเฉพาะกลุ่มนะครับ เหมือนแบรนด์กำลังพยายามยืนนิ่ง ๆ ให้มั่นคงก่อนนะพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยออกเดิน แต่ตรงนี้พี่หาวก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเมื่อไหร่จะเดินสักทีนะครับ ก็รอเขาจัดระเบียบตัวเองก่อนนะอ่าและดูเหมือนว่าอีกอย่างหนึ่งนะอ่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะพี่หาวว่าเขากำลังพยายามย้ำอะว่าระบบ Micro Four Thirds เนี่ยมีอะไรดี แล้วก็ระบบเนี้ยเหมาะกับใคร อืม ประมาณนั้นเขาพยายามชูอะไรหลายอย่างนะ แต่ตรงนี้เนี่ยเราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งนะ ว่าค่ายกล้องรายใหญ่ ๆ ในวันนี้เนี่ย มันก็มาไกลมากนะ อืม ทั้งอย่างเช่นอะไรที่เป็นข้อได้เปรียบของ Micro Four Thirds อย่างระบบกันสั่น โฟกัส Computational Photography อะไรทั้งหลายเนี่ยเออ Micro Four Thirds เคยได้เปรียบมาตลอด ตอนนี้มันไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ข้อได้เปรียบที่เห็นชัดตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องขนาดของระบบ อ่า ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นนะว่าคนใช้ OM ส่วนใหญ่ในวันนี้เนี่ยก็คือคนที่เข้าใจความต้องการของตัวเองอยู่แล้ว อ่า เลือกความเบาความทนความคล่องตัว ในขณะที่คนใหม่ๆเนี่ย มันไม่มีแรงจูงใจให้เขาก้าวเข้ามาลองอะ่ะ ถ้าจะทำมันก็ต้องอธิบายเยอะกว่าชาวบ้านออซึ่งในเชิงการตลาดสินค้าที่ต้องอธิบายเยอะๆ ยาวๆเนี่ย มันเสียเปรียบสินค้าที่บอกข้อดีได้ในประโยคเดียวอยู่แล้ว หรือบางทีไม่ต้องบอกก็ได้แค่นั่งมองหรือว่าเพื่อนใช้อยู่อะไรเงี้ย มันก็ทำให้เขามาใช้แล้ว ตรงนี้มันเป็นโจทย์ใหญ่มากของ OM เลยนะ อืม อย่างเช่นช่วงหลังๆอ่ะเราจะเห็นอ่ะนี่ยกตัวอย่างให้ว่า computational photography อ่ะที่ OM อ่ะชูเป็นแกนหลักเนี่ยนะในช่วงหลังมี Live เอ็น ดี มานะครับ ก่อนหน้านี้ก็มี Live Composite อะไรต่างๆ นานาน่ะโอ้โหไม่มีใครสู้เขาได้หรอก อืม แต่วันนี้เนี่ยค่ายอื่นๆ เขาก็มี เออ หลายอย่างก็ทำได้ดีด้วยนะครับนะเป็น computational ในรูปแบบต่างๆ ที่แตกต่างออกไปก็มีด้วยนะครับ ฟีเจอร์พวกนี้เนี่ยมันไปอยู่บนเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่า คุณภาพไฟล์พื้นฐาน มันก็ยืดหยุ่นกว่าตามไปด้วย กลายเป็นว่าเขาทั้งมีและดีด้วย อืม เหนื่อยเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้เหนื่อยเลย OM จะต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับ ถ้าจะบอกว่าอของเราดีจริงอะไรจริงก็อาจจะต้องกลับไป เน้นใน Computational Photography ในรูปแบบอื่นๆ เสริมเข้ามาอีกนะเยอะแยะมากมาย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าในมุมไม่เอานะ เออ มันมีช่องว่างการตลาดบางอย่างนะ อืม มี มีพอสมควรเลยแหละ แล้วก็เป็นตลาดขนาดใหญ่ ถ้าสื่อสารไปได้ดีๆนะ ได้มาสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันก็มหาศาลละ อันนั้นก็คือตลาดสมาร์ทโฟนครับ คือที่ผ่านมามันแย่งตลาดไปเยอะมากใช่ไหม ตอนนี้เราขอต่อยอดจากเขาได้ไหมนะครับ คือทุกวันนี้เนี่ยเท่าที่พี่หาวเห็นนะนะ สมาร์ทโฟนมันพยายามเบ่งกำลังจนตัวจะแตกแล้วนะครับ พยายามอัดทุกอย่างเข้าไปปรุงแต่งภาพใส่ เอ ไอ หรืออุปกรณ์เสริมนู่นนี่นั่น โหเนี่ยออกมากันจนเต็มไปหมด แต่ต่อให้พยายามแค่ไหนนะ ถ้านับในตอนนี้ภาพจากสมาร์ทโฟนเนี่ย มันก็ยังให้ความรู้สึกว่ามันประดิษฐ์ขึ้นมา อืม มันยังขาดขาดเกินเกินอยู่ ในขณะที่เราแค่ขยับมาอยู่ใน Micro Four Thirds รุ่นเก่าๆเลยนะ ไม่ต้องไปเปิดฟีเจอร์อะไรซับซ้อนที่ไม่เอาพูดถึงอะ ไฟล์ภาพมันก็ดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด อืม แล้วมันไม่ต้องขยับมาเยอะไง มันแค่จากสมาร์ทโฟนมา Micro Four Thirds มันไม่ต้องไปถึง เอ่อ Full Frame หรือ Medium Format ไม่แค่นิดเดียวเอง แต่โหเห็นความแตกต่างเยอะมากนะครับ เพราะมันเริ่มต้นจากพื้นฐานของลักษณะทางกายภาพที่มันดีกว่า อันนี้เนี่ยคือความแตกต่างที่คนรุ่นใหม่จำนวนมาก ไม่เคยได้สัมผัสนะครับ อืม เพราะเขาโตมากับตัวสมาร์ทโฟน เขาคุ้นเคยกับภาพจากสมาร์ทโฟน ตรงนั้นตั้งแต่เริ่ม ทีนี้เวลาเขานึกอะไรไม่ออก เขาก็ไปหาอะไรมาต่อมาเติมอะไรที่ยุ่งยากอย่างที่บอกอ่ะ <laughs> เนี่ย อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ย ทั้งที่ในความเป็นจริงมันมีทางที่เรียบง่าย แล้วก็ผลลัพธ์ออกมาดีกว่านั้นมาก อันนี้เล่าจากประสบการณ์ตรงเลยนะ ทริปญี่ปุ่นที่ผ่านมาที่เอาไปชิโกกุนะครับ ขับรถอยู่เยอะแยะมากมายเนี่ย ก็ใช้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max นะครับ แล้วก็ iPhone Air ถ่ายรูปมาเยอะมากเลย ภาพมันก็สวยดีนะ แล้วก็มันก็สะดวกดีด้วย แต่ในระหว่างทริปนะ มันมี Facebook Memory เนี่ยเด้งขึ้นมา เป็นภาพชุดที่พี่หาวถ่ายเมื่อ สิบ ปีก่อนด้วย Olympus รุ่นเก่าแล้วนะ อี เอ็ม สิบ หรืออะไรไม่รู้ ทีนี้พอเรากดแชร์ออกไป อ่า ก็รู้สึกกำลังขับรถอยู่มั้ง เออ แล้วก็ เอ้ย กำลังจะขึ้นรถ เออ กำลังจะขึ้นรถ แล้วก็ เออ เอานี้มามากดแชร์ทิ้งไว้ ไม่ได้ไป แล้วข้ามเมืองแล้วลืมไปเลย กลับมาดูอีกที อ้าว มีคนทักเข้ามาว่าพี่หาวใช้กล้องอะไรถ่าย ทริปนี้เหรอ อะไรเงี้ย บอก อ๋อ ไม่ใช่ นี่มันเก่าแล้ว นู่นนี่นั่นนะ อ่า ใช้ โอ เอ็ม ถ่าย Olympus ตอนนั้นยังเป็น Olympus ถ่าย เห็นไหมครับ ไม่ต้องเป็นช่างภาพ ก็ดูออกว่าไฟล์มันต่างนะฮะ มันใส มันสบายตา มีมิติ แล้วก็ดูไม่พยายาม ตรงนี้แหละ มันคือโอกาสของ OM System นะ ถ้าจะเลือกสื่อสารให้คนเห็นว่า อืม มันดีกว่าจริงๆอ่ะมันง่ายมากเลย เออ มันไม่ต้องไปแข่ง เอ ไอ อะไรกับมือถือหรอก แต่สื่อสารว่านี่คือของจริง ไม่ใช่ fake natural อ่า ไม่ต้องพยายามเป็นธรรมชาติ แต่มันเป็นแบบมัน born to be มาเป็นธรรมชาติอยู่แล้วอ่ะ เออ นะ ตรงนี้เนี่ย ถ้า OM กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ชัดๆนะ ผ่านภาพถ่ายในชีวิตจริง ภาพคนทั่วไป ภาพ street ท่องเที่ยวอะไรต่างๆนานาเนี่ย แสดงให้เห็นว่าไฟล์ที่ดีเนี่ย หน้าตามันเป็นแบบนี้นี่เองนะ แล้วมันได้มาโดยไม่ต้อง ฝืนหรือพยายามอะไรมากมาย มันจะช่วยสร้างความเข้าใจใหม่นะครับ ให้กับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนจำนวนมหาศาลเลยนะให้เขาเห็นว่า เอ้ย การได้ภาพดีมันมาจากอะไรง่ายๆแบบนี้แหละ ไม่ต้อง เหนื่อยไปต่ออะไรที่เขาหากันอยู่ตอนในตอนเนี้ยนะ อันนี้อยากให้ OM System เนี่ยดึงคนเข้ามาระบบให้ได้ก่อนครับ ส่วนเรื่องการถ่ายนก ถ่าย macro ถ่ายจริงจัง ที่มันเป็นแกนที่คุณอยากจะได้กลุ่มนั้นนะครับ ถ้าเขาชอบเขาจะไปต่อเองนะ อืม อีกอย่างที่จะช่วยตรงนี้ได้นะ ถ้าจะให้เขาเข้ามาจริงๆนะ ตัว Art Filter ที่อยู่ในกล้อง OM ตอนนี้เนี่ย ควรจะปรับปรุงนะ ให้เข้ากับยุคสมัยได้ละ ที่มีอยู่เนี่ยมันดูเก่าครับ มันเหมือนมัน obsolete อะนะ มันเหมือนฟิลเตอร์บน Photoshop ที่ไม่มีใครเขาใช้กันแล้วอะ คนรุ่นใหม่เขาไม่ได้ปฏิเสธอะไรพวกการใช้ฟิลเตอร์นะ แต่เขาอยากได้ look ที่มันเป็นแบบค่ายอื่นทำ เป็น JPEG look ที่เป็น film simulate ของ Fuji อ่า หรือเป็น LUT ของ Lumix หรือแม้แต่ Nikon น่ะเขายังทำออกมาได้ดีเลยนะ Picture Control ใช่ไหมเออ Picture Control ของนี่เขาโอ้นี่สวยนะ พี่หาไปโหลดมาตั้งหลายตัว เนียบเลยนะ ทีนี้ ตรงนี้มันไม่ได้ยุ่งยากอะไร คุณสามารถอัปเดตผ่านเฟิร์มแวร์มาได้เลย แล้วยังไงต่อ กล้องหน้าตาของเราอ่ะ มันได้ไงเนี่ยดูสิ สวยมากเลยนะ สวยแบบไม่ต้องพยายามเลย แล้วเนี่ยมันเป็นกล้องที่เรามีอยู่แล้ว นะครับ อัพเฟิร์มแวร์มา อัพเฟิร์มแวร์มา รุ่นใหม่ก็ใส่เฟิร์มแวร์มา ไม่ไม่ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย ทำมาเถอะทำมาเถอะนะ แล้วก็แบรนด์เนี้ยต้องเล่าเรื่องให้ชัดเจนนะ อืม OM ก็จะมีพื้นที่ของตัวเอง ซึ่งไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับทาง Full Frame เออ ไม่ต้องแข่งแล้วนะ แต่ฉันกวาดมา เหมือนเป็น โอ้โห Blue Ocean อ่ะ เออ ต่อยอดจากสมาร์ทโฟนมา นิด ๆ หน่อย ๆ เพราะเด็ก ๆ น้อง ๆ สมัยเนี้ยเขาก็ต้องไปหากล้องเก่า ๆ มา ถ่ายเพื่อเอา feel เพื่อเอาอะไรอยู่แล้ว แต่อันนี้ได้ทั้ง feel ได้ทั้งคุณภาพ อันนี้มันลงตัวมากเลยนะ อืม ก็ อยากให้ ทาง OM พิจารณาตรงนี้ แต่จริง ๆ อันเนี้ยพี่เหา ส่ง message ไปที่ OM เมืองนอกแล้วนะ แต่เขาไม่ได้ตอบอะไรกลับมานะ ส่งยาวเฟ้ยเลยว่า พี่เหารู้สึกยังไงกับไอตัว Art Filter อะไรพวกเนี้ย อยากให้เขาปรับมา เพราะคนรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะครับเขาอยากได้กล้องไว้เดินถ่ายเล่นแถวสยาม อารีทรงวาดหรือไปญี่ปุ่นไต้หวันอะไรสวยๆนะครับ มือใหม่ไม่ได้ซื้อกล้อง เพื่อที่จะเดินเข้าป่าในทันทีนะเออ หรือแม้แต่คนวัยเกษียณอย่างพี่หาวเองอะ่ะ พี่หาวก็ไม่ได้ อยากจะเข้าป่าอะไรแล้ว พี่หาวก็อยากได้กล้องชิคๆคูลๆไปเที่ยวกับครอบครัวเหมือนกัน ฝาก OM ไว้ด้วยนะ ลองทำดู